สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ SD Gamer วันนี้อยู่กับผมพี่กรณ์คนเดิมโซดีม และอยู่กับคุณ
โซเดวิลครับ
และ โซดาครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Halloween ครับ ไปลุยกันเลย
เอ้ย อะไรวะ
เฮ้ยทำไมมันมืดวะ เฮ้ย
เฮ้ยเปิดไฟ
เฮ้ย เปิดไฟ เฮ้ย เฮ้ย อะไร
เอ้ย เอ้ย เป็นห้องเว้ย เป็นห้อง ห้องไฟดับเว้ย
เอาเหรอ
เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่
ไม่โอ๊ตปิดไฟเฮ้ย
อะไร
อ่ะ เปิดแล้
โอ๊ต
ว
<laughs> สุดท้ายคุณก็หลุดปากแล้วครับ
เออ
อ่าฮะ
เขาหลุดตั้งแต่ทีแรกแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
พูดอีกทีนึงไง
อุ้ย
จะพูดอีก
เผลอปิดไฟแล้วครับ
ปิดไฟช่วยชาติให้หนู เปิดไฟเถอะ
มันมีอะไรออกมาไหมเนี่ย
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟ เปิดไฟ อยากรู้จริงๆฮาโลวีนมันคืออะไรวะ
มีอะไรเนี่ย
มี มีอะไรคลิกได้อีกวะ ดู ดูให้หมดก่อน
ไฟไฟ
ต้องดูให้หมดก่อนว่าคลิกอะไรได้บ้าง
ก็ไฟอะไรเนี่ย
แล้วตรงตู้อะ ตู้เก้าอี้อะไรพวกเนี้ย ได้ปะ ลองดูดิ หน้าต่าง
ถ้าไม่ยินเสียงเกมเนี่ย
ช่างเถอะ เดี๋ยวคุณดูในคลิปก็ได้ยินเองอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ดีแม่งสว่าง
โอ้ น่ากลัวมาก โอ้
โคตรน่ากลัวเลย
น่ากลัวสุดๆ เปิดไฟดิ
อ้าวหายอ้าวมาแล้วครับ
โอเค ไม่ต้องหาหรอกครับ เยอะชิบเป๋ง
ออกไปออกไป
คนทำเว้ยคนทำ
เฮ้ย ปิดไม่ได้หรอ
เฮ้ยไม่ปิดไม่ได้
ชอบอยู่ในแสงสว่างมั้ง ไม่ชอบความมืด
เฮ้ยขาหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครวะ ใครวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเปิดไฟ
โน้ตเหมือนเดิมทุกอย่างเลย มีอะไร เปิดปิดไฟเรื่อยๆดิ เกลียดวะ
แว่แว่แว่
คลิก
แว่
คลิก คลิกที่ เอ่อ อะไรวะ สคริปต์ดิ ได้ปะ
เฮ้ยทำไมไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
งั้นก็ไปที่ฟักทองดิ
มันลอย
คลิกอะไรไม่ได้อะ จับมันโยนทิ้งดิ กำ ปิดไฟไป
เอ้ย
คงเกี่ยวกับไฟอย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่ได้ เอ้ยกดไม่ได้
สคริปต์ไม่ได้ คงเกี่ยวกับไฟอย่างเดียวแล้วแหละ กิ๊กกิ๊กเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเมาส์ผมพังครับ
อุ้ยไม่เห็นมีอะไรออกมาเลย
โอ้อะไรวะ
ท้าทายดวงวิญญาณหน่อย
หรือว่าดีขึ้น
เออทำหลอนๆเล่นๆหรือเปล่าไม่รู้ ตะโกนเรียกเขาสิครับ
ออกมาดิออกมาออกมาออกมาดิ
ดังกว่านี้ครับ
ออกมาดิออกมา
ดังกว่านี้ครับ
เฮ้ยบอกให้ออกไป
เขียน เอ้ยอ้าวทำไมฟักทองบักวะ เออเหมือนฟักทองบักว่ะ เฮ้ยทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เอ้ยจะเลิกโอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมไม่ผมไม่ไม่เปิดก่อน
มีคน <laughs> เออโอ้โหพอพูดเอ้ยเอ้ยถ่ายถ่ายถ่ายซีเรียลซีเรียล <laughs> โค้ดโค้ด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออเรื่องจริง มันต้องถ่ายว่ะแล้วเอาไปโชว์ในกล้องว่ะแล้วมันจะเห็นอะไรสักอย่าง เห็นมีทำกันบ่อยอะ
อยู่ไอไอโฟนมันได้ ได้แล้วไอโฟนไอโฟนได้แล้ว
ไอโฟน สี่มั้ง
ไอโฟนสองก็ได้ได้ ปิดไฟได้แล้ว
ไม่ได้
อ้าวเฮ้ยกดอะไรไม่ได้เลย
ไฟ
ไฟไฟเฮ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
้ย แม่ง อ้าวหาย
จบเหรอ
โคตรตกใจ
เออ
ไอ้เพิ่งตกใจจริงครั้งแรกเลยแหละ
เออได้
ครั้งเนี้ย ตั้งแต่ไอ้ภาคอื่นๆมาไม่ตกใจเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ไอ้สัตว์โจ๊กเกอร์ มาล้างแค้นแบทแมนไอ้สัตว์
ออกแล้ว
เออปุ้ยหัวเด็กน้อย
โอ้เอาโอ้มามาแทนหัวฟักทอง
อะไรเนี่ยมาแล้วอะไรข้างหลังอะไรข้างหลังอะไรข้างหลัง
เงาเงาเงา
เดี๋ยวพบกับออฟฟิศที่อยู่ข้างหลัง
มาแล้วมาแล้ว
อืมจริงนะต้นกับบัวเด้งอยู่นะครับ
เย่ เย่ เย่
เกียน
เย่ เย่เย่
ไปครับไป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 ทำอย่างอื่นบ้าง สคริปต์ได้ปะ เดิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือ
มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาทับแล้ว
ล้าง เออ
เฮ้ย
ตู้ม
ต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์
เฮ้ยหัวเด็กหายอ่ะ
โอ้
เซอร์ไพรส์
อ้าวหาย
เออหายหมด
หายไปหมดเลย
หายหมดหายหมด
สกิปก็หาย
หายหมด เอ๊ะทำอะไรวะ
เป็นพะโล้
เฮ้ยไฟจะเข้าแล้วไฟจะไอ้ไอ้สัส
เฮ้ ย
โอ้ดีไม่ได้
โอ้ยตกใจรอบที่สองแล้วเนี่ย
จบ
จบ
จบแล้วเว้ย
อ๋อพ่อแม่ลูก ใช่ป่ะ พ่อแม่ลูกพ่อโดนลอบสังหาร หรือเปล่า
ติดตาม คลิปต่อไปเร็วๆนี้ครับ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
Helloween